อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กับผม Dark Fox เนี่ยใหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวปืน KRM นะฮะ ก็เป็น skin ใน Battle Pass season ที่ 11 นี้เลยนะฮะ ก็ damage ปืนนี้ประมาณ 98 แล้วก็อัตราแลกกระสุนประมาณ 28 นะฮะ แล้วก็แม่นยำประมาณ 52 แล้วก็ความคล่องตัวประมาณ 73 แล้วก็ระยะยิงประมาณ 45 แล้วก็ควบคุมประมาณ 44 นะฮะ ก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะฮะ let's go แล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วฮะ ตอนนี้ไปฮะเพื่อน let's go เลย ผมจะตามเพื่อนไปกว่าทางนี้นะฮะ วิ่งไปวิ่งไป มีคนไม่เอ่ย น่าจะไม่มีคนนะทางนี้ ตามคนนี้ไปแล้วกันนะฮะ ให้เพื่อนแบบเราตายก่อนเลย เพื่อน เฮ้ย มาแล้วเพื่อน ยิงมาเลยเพื่อนโอ้มีการสไลด์หน่อยนะ เอาตาย <laughs> โดนเพื่อนเรายิงไปเฮ้ยคนนี้หวัดดีนาย ยิงไป ยิงไป เรียบร้อยนะ ได้มาอีกหนึ่ง kill สวย ผมบอกเลยว่าผมเล่นปืนตระกูลลูกซองไม่เก่งนะฮะ สำหรับปืนนี้คือมันเล่นยากนะ เล่นยากกว่าปืน eco กับปืนนี้นะฮะ หวัดดีนาย อุ้ยยิงไม่โดนนะฮะ วิ่งตามไป วิ่งตามไป ไม่โดนอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ยิงไปฮะ ไม่โดน เย้ย ยิงยากมากปืนนี้ เฮ้ยด้านล่างมีคนนี่หว่า หวัดดีฮะ เฮ้ยด้านข้างก็มี นี่ไงล่ะหวัดดีเธอ ตายไปฮะ แล้วก็ตรงนู้นมันเห็นคนน่ะ เห็นคนวิ่งไปอ่ะ เราต้องตามไปฮะ อยู่ไหนเอ่ยเพื่อน เรามาแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะฮะ แล้วก็ตรงรถนี่ล่ะ เฮ้ยด้านหน้ามีคน โอ้โห โคตรเยอะเลยตรงนี้ เป็นปาร์ตี้นะ ตายไป ผมไปดีกว่า รีเลือดก่อน เฮ้ยหวัดดีนาย ตั้มไปหนึ่งทีละกันนะฮะ โหย ก็เล่นมันนะปืนลูกซองอ่ะ แต่ว่ามันยิงยากมากอะปืนนี้ <laughs> ตั้งป้อมปืนไว้ละกัน เฮ้ย ด้านข้างมีคน เย้ยหวัดดีฮะ แล้วก็อีกคนตรงนี้ยิงไป ตายเลยฮะ <laughs> ยิงไม่ทันนะฮะ มา ก็สำหรับปืนนี้คือมันเล่นยากนะ แต่ว่าแบบผมเห็นนักแข่งอ่ะ เขานิยมใช้กันนะปืนนี้ฮะกระบอกนี้ แต่ว่าในความคิดส่วนตัวผมคือแบบมันเล่นยากมาก <laughs> เฮ้ยด้านข้างอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน อ๋อนู่นไง เฮ้ยมีการปาระเบิดด้วยหวัดดีเธอเอื้อตายอีกแล้วนะฮะ ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลย ตรงนี้มีคนหรือเปล่า เฮ้ยมีคนนี่หว่าหวัดดีเพื่อนจ้าเอนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ molotov ปาไปแล้วกันหวัดดีเธอ โดน burn นะ burn ไปเลยไงยิงซ้ำละกันนะฮะคนนี้ที่ว่าจำได้นะฮะ loading ก่อนละกัน มา เราพร้อมแล้วเพื่อน ด้านหน้ามันมีคนหรือเปล่า แต่ก่อนนะด้านข้างเคลียร์ ตรงนี้ล่ะ น่าจะไม่มีนะฮะ ผมว่าปืนลูกซองคือมันถนัดในระยะใกล้นะ ต้องแบบอยู่ในบ้านหรือว่าตามซอกซอยอะไรแบบนี้นะครับ ปืนลูกซองคือจะถนัดมากๆเลย แต่ก่อนนะ มันเห็นคนนี่ไงแวบๆสวัสดีฮะ เอาตายไปแล้วโถ่ไว้เพื่อนเราขอบ้างสิ เย้ย ใครยิงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ด้านหลังหรือเปล่า มีไหมเพื่อนน่าจะไม่มีนะฮะ แต่ว่าด้านหน้ามีคนนะฮะในเรดาร์ไง <laughs> นี่ไงล่ะหวัดดีนายยิงไปตายนะฮะเรียบร้อยแล้วก็เก็บรถแท็กมันมาละกันแล้วก็ปล่อยรถบังคับวิทยุละกัน <laughs> ตามรถบังคับวิทยุไปนะฮะ มีคนหรือเปล่านี่ไงโดนช็อตโดนช็อตเหรอเพื่อน <laughs> ตายไปฮะแล้วก็ด้านหลัง น่าจะไม่มีคนหวัดดีเพื่อน แล้วก็ทางนี้ มีคนหรือเปล่า ด้านหน้าไงล่ะอ๋อเป็น dog tag แล้วก็มีคนด้วยนะแต่ก่อนนะ <laughs> ผมจะอ้อมแล้วกันตรงนี้ หวัดดีนายยิงไปฮะยิงไปไม่โดนเอ้าตายไปแล้ว โดนเพื่อนลาดนะฮะไม่นะเพื่อน hell no แล้วก็ด้านหน้าแล้วก่อนนะ Predator missile แล้วกันลงตรงนี้เลย ตูมนะฮะกลางกระบาล โดนไปประมาณ2ตัวนะ2 kill ในบ้าน น่าจะไม่มีใครเลยฮะแต่ก่อนนะ ด้านนอกเหมือนได้ยินเสียงใครยิงกันฮะตรงนี้ มีคนไหมเอ่ยเอาเพื่อนเราตายไปแล้ว ด้านหลังผมมีคนนะฮะแต่ก่อนนะด้านบนนี่ว่าหวัดดีนายยิงไปฮะไม่โดนเย้ยเย้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว <laughs> hell no เฮ้ยไม่โดนแต่ก่อนนะเยอะน่าจะสปินผมไปดีกว่า <laughs> ผมถอยแล้วกันนะฮะวิ่งหนีเลยอีกแค่5แต้มเองเราก็จะชนะแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วคนนั้นหายไปแล้ว น่าจะหนีไปแล้วฮะไอคนนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ด้านหน้าผมจะตั้งป้อมปืนแล้วกันแล้วก็ทางนี้ เหมือนจะมีคนนะโอ้โหทำไมเพื่อนเราตายแบบ <laughs> รัวๆเลยฮะตรงนี้ โดนป้อมปืนผมยิงได้ป่ะคนนั้น <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนู้นน่าจะมีคนนะ ทางนี้นี่ไงล่ะด้านหน้าสวัสดีนายนายทำอะไรเนี่ยเราขอละกันเพื่อน แล้วก็ตรงนี้น่าจะไม่มีคนนะฮะแล้วเพื่อนเราตายด้านหน้าต้องมีคนหรือเปล่า น่าจะโดนป้อมปืนผมยิงไปแล้ว <laughs> เฮ้ยด้านข้าง อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงล่ะเจอแล้วเดี๋ยวกันนะซิกแซกฮะซิกแซกหลบไปหลบมาแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีตายนะฮะ ด้านหน้ามีคนนะฮะวันนี้นะยิงไปแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ40 kill พอดีเลยก็ victory ไปนะฮะ40 ต่อ 26 kill ผมก็ได้ MVP ด้วยนะฮะก็จัดว่าเด็ดเลยมากดต่อไปแล้วกันแล้วก็กดข้ามไปฮะแล้วก็ต่อไป เลเวลประมาณ12ครับตอนนี้ ใกล้จะ13แล้วผมก็เข้าประมาณ21ตัว แล้วก็มาต่อกันอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะฮะกลัวคลิปมันจะสั้นเกินไปโอ้โหยืนเรียงกันแบบโคตรเท่เลยนะฮะมา3 2 1 0 go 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 ไปเลยเพื่อนตามใครไปดีฮะตามคนนี้ไปละกัน ด้านล่างมีคนไม่เอ่ยปาระเบิด molotov ละกันปาไปแล้วนะฮะเผื่อมีคนวิ่งมาด้านล่างเฮ้ยมีคนที่มาตรงนี้ตายไปนะฮะ first blood ก่อนละกันแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยโดนเผาเนี่ยว่ะคนนี้ <laughs> โดน burn ฮะไล่ตามไปยิงไล่ตามไปยิงเอ้ยยิงไม่โดนโอ้โคตรเยอะตรงนี้โคตรเยอะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องใช้สมาธิเอื้อตายเลยฮะ <laughs> ยิงไม่โดนเลย มา เราจะบุกไปแล้วกันด้านหน้ามีคนนะฮะแต่ก่อนนะลงไปแล้วก็ ยิงอ้าวตายไปแล้วยิงไปโดน1 kill ฮะแล้วก็ตรงนี้ยิงไปไม่โดนเยอะ ยิงไปโอเคตายฮะแล้วก็ด้านหน้ามีคน เรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยด้านข้างเดี๋ยวก่อนนะผมขึ้นด้านบนละกันแล้วก็แอบก่อนละกันนะฮะเฮ้ยมีคนมาเย้ย มีการหนีนะฮะคนนี้จะหนีไปไหนละเพื่อนตายไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมจะปล่อยรถบังคับแล้วกัน เฮ้ยด้านหลังเหรอเอาโดนช็อตโดนช็อต2ตัวเลยนะฮะยิงไปแล้วก็อีกตัวนึงตรงนี้ยิงไป double kill นะฮะ แล้วด้านบนน่าจะเคลียร์แต่ก่อนนะ loading ก่อน แล้วก็ด้านล่างนี่ไงล่ะ ตายเลยฮะไม่ มา ลงตรงนี้เลยแล้วกันตูมนะฮะได้มาแค่1 kill ก็ยังดีนะเฮ้ยโอ้โหจ้าเอ๋พอดีเลย ตายไปฮะแล้วก็ตรงนี้เรียบร้อย thank you เพื่อนเราเกือบไปละ เกือบตายนะฮะ แล้วก็โอ้โหป้อมปืนผมนี่กับยิงรัวๆเลยฮะเฮ้ย ปาไปเลยแล้วกันเบลอนะเบลอ <laughs> ตายไปเพื่อน <laughs> เกือบไปละแต่แป๊บนึงนะเก็บ dog tag มาแล้วกัน ผมว่าผมใช้ Annihilator ดีกว่านะเลงแล้วก็ยิงไปตายเรียบร้อยนะฮะด้านล่างมีคนไม่เอ่ยน่าจะไม่มีนะฮะมีนี่ไงล่ะเจอแล้วเลงแล้วก็ยิงไม่โดนเลงยิงตายแล้วก็เลงยิงไม่โดน เลงยิงเรียบร้อยนะฮะเก็บ dog tag มาละกันแล้วก็ทางนี้ มีคนไม่เอ่ยน่าจะไม่มีคนด้านบนล่ะไม่มีฮะหมดไปแล้ว Annihilator แล้วก็รถบังคับวิทยุด้านหน้ามีคนที่ว่ายิงไปฮะไม่ตาย ยิงไปโอ้โหมากันโคตรเยอะเลย <laughs> ไม่ตายเลยนะฮะ มาผมจะไปแก้แค้นละกัน ด้านหน้ามีคนอยู่หนึ่งคนหวัดดีนายยิงไม่โดนโดนตัวหลังนี่ว่ะ <laughs> จะยิงตัวหน้าแต่ไปโดนตัวหลังนะฮะ ตายไป3 kill แล้วก็ทางนี้ loading ก่อนละกันมาแอบก่อนนะฮะ แล้วก็ ด้านหน้านั่นไงล่ะ2ตัวเลยฮะเย้ยแต่แป๊บนึงนะเพื่อนใจเย็น เราต้องแบบซิกแซกแล้วฮะตอนนี้ยิงไปไม่โดนแล้วก็ทางนี้ยิงไปไม่โดนซิกแซกแล้วกันนี่ไงล่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้หวัดดีเธอยิงไปไม่โดน ยิงไปนะฮะไม่โดนสักนัดเลย <laughs> โอเคฮะปืนพกยิงแล้วกันแล้วก็มา loading ก่อนละกัน หวัดดีเพื่อนตกใจหมดนึกว่าศัตรูนะฮะ เอา Predator Missile ไปกินเลยละกันตรงนี้เลยฮะตูมเป็นกลุ่ม <laughs> เรียบร้อยโดนไปประมาณ3 kill หรือเปล่าน่าจะ3มั้งนะด้านหน้ามีคนนะฮะ1คนหวัดดีฮะ ยิงไม่โดน <laughs> โถเว้ยไม่โดนยะโอเคโดนอยู่ฮะแต่ก่อนนะมีเยอะมากผมจะถอยก่อนละกันนะฮะด้านล่างแล้วก็เข้าไปอีกละกัน ด้านบนน่าจะตายหมดละ แล้วก็ตรงนู้นไงเห็นแวบๆนะฮะ รถบังคับแล้วกัน <laughs> แล้วก็ด้านหลังมีคนมานะฮะยิงไม่ตายว่ะแต่ก่อนนะ ยิงไปยิงไปตายเรียบร้อยนะฮะแต่ก่อนนะ เหมือนมีคนมาหรือเปล่าหลบกันหลบกันหลบกัน นี่ไงมีคนมาตั้งป้อมปืนแล้วกันหวัดดีฮะ แล้วก็ทางนี้ยิงไป โอ้ไม่โคตรมันอ่ะ แต่ว่าเล่นยากนะปืนลูกซองเนี่ย ผมแบบถนัดแต่ปืนพวกตระกูล SMG ซะมากกว่านะฮะอ้าวหวัดดีฮะ ทำอะไรเนี่ยนาย มีการซิกแซกแล้วฮะยิงไม่โดนนะปืนพกแล้วกันยิงไปยิงไป ยิงไม่โดนสักนัดเลย <laughs> Hell no นะฮะมา ด้านหน้ามันมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะผมจะตามไปแล้วกันนะตามรถบังคับวิทยุไปนะฮะนี่ไงล่ะโดนช็อต2ตัวนะฮะ double kill ไปเรียบร้อยนะฮะ40 kill พอดีเลยก็ victory ไป40ต่อ20 kill ใครได้ final kill วะเนี่ยก็มาดูกันนะฮะ ผมก็ได้ final kill ด้วยก็แบบ ปิดฉากแบบโคตรเท่เลยฮะโดนแบบรถบังคับช็อต2ตัวเลย <laughs> แล้วก็ slow motion ผมก็ได้ MVP อีกแล้วนะฮะก็จัดว่าเด็ดเลยกดต่อไปละกันแล้วก็กดต่อไปนะฮะโหปลดล็อกของเต็มเลยนะฮะ เลเวล13 และ Battle Pass ผมก็ฆ่าไปประมาณ29 ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ให้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยละกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย